สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับราศีใดนะคะ จะมีโชคก้อนใหญ่สำหรับเดือนพฤศจิกายน 63 นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดานะคะขอคนละ1แชร์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามนะคะให้พี่ดาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะท่านใดที่แชร์ให้พี่ดานะคะขอให้รวยรวยรวยนะคะ นะคะราศีแรกนะคะ จะมีราศีใดบ้างนะคะราศีแรกคือชาวราศีมังกร นะคะราศีที่2ชาวราศีมีนนะคะราศีที่3คือชาวราศีกรกฎนะคะราศีที่4คือชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีที่5คือชาวราศีกันนะคะชาวราศีที่6คือชาวราศีพิจิกนะคะ มาพูดกันสำหรับชาวราศีแรกเลยคือชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรนะคะที่ผ่านมานะคะถือว่าในเรื่องการเงินโชคลาภถือว่าไม่ค่อยมีเข้ามาเลยนะคะตัวที่เราซื้อตั้งใจซื้อมันจะไม่ได้นะคะถ้าซื้อลอตเตอรี่เนาะนะคะแล้วเรื่องการเงินธุรกิจก็ยังถือว่าแค่ไปเรื่อยๆนะคะก็คืบคลานนะคะแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะในเรื่องการเงินนะคะแต่การเงินที่จะมานะคะที่จะมีลู่ทางมาก็คือเราต้องเดินทางนะคะหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องเดินทางเกี่ยวกับ ต้องเดินทางไปหาลูกค้านะคะถึงจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ นะคะถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับคนผิวขาวท้วมนะคะจะให้โชคคุณนะคะแล้วชาวราศีต่อมาคือชาวราศีมีนนะคะราศีมีนทุกวันนี้นะคะในช่วงของเดือนนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่นะคะเป็นราศีที่น่าจับตามองมากทั้งเรื่องงานเรื่องโชคลาภถือว่าเข้ามาแบบ ทุกทิศทุกทางเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะต่อมาคือชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎนะคะก็เป็นราศีหนึ่งที่น่าจับตามองในเรื่องงานด้วยนะคะการเงินนะคะจะได้มาจากโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะได้งานก้อนโตนะคะไปติดต่อธุรกิจคุณก็ต้องติดต่อกับคนที่มีผิวขาวนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ นะคะแล้วชาวราศีต่อมานะคะคือชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องงานช่วงนี้นะคะถือว่าไปได้สวยเลยนะคะที่ผ่านมานะ ถือว่าโอ้โหงานนี่ติดขัดมากนะคะแต่ตอนนี้นะคะ ตัวเลขรหัสมันได้เปลี่ยนนะคะมาเป็น2 เจอ 6จะมีโชคมีลาภจากการงานนะคะหรือถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงเลขที่ใกล้ตัวสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะราศีต่อมาคือชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันเนี่ยเป็นอะไรที่คล้ายๆราศีมีนเลยนะคะที่ผ่านมาทุกเรื่องนะคะจะแบบโอ้โหแบบเหมือนหัวชนฝาเลยนะคะแต่ช่วงนี้นะคะสวรรค์เปิดทางทุกเรื่องนะคะนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องการงานธุรกิจนะคะ นะคะเป็นราศีที่โอ้โหถือว่าหอมหวดมากนะคะสำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็ราศีสุดท้ายคือราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเดือนที่ผ่านมาถือว่าการเงินยังจะติดขัดอยู่นะคะแต่ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะถือว่าการเงินบาง ทำธุรกิจการงานนะคะถือว่างานอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมานะคะหรือคิดจะลงทุนอะไรก็ถือว่าโอเคเลยในเรื่องงานนะคะแล้วเรื่องการเงินก็ถือว่า ถ้าเสี่ยงโชคนะคะก็ให้เสี่ยงกับคนผิวขาวนะคะจะให้โชคให้ลาภนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในวันนี้นะคะพี่ดาก็มาพูดเกี่ยวกับ6ราศีที่จะมีโชคมีลาภนะโชคลาภก้อนโตนะคะวันนี้พี่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะใครที่มาดูไลฟ์พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยทุกๆคนเลยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะวันนี้พี่ดาขอขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ